สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาบินไร่อ้อยนะครับ อยู่ที่นครพนม บินโดรนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ข้อสงสัยของชาวไร่อ้อยนะครับว่า บินโดรนแล้วยาจะถึงหญ้าที่อยู่ใต้ต้นอ้อยไหม นะครับ วันนี้ก็ เป็นอ้อย ปลูกน่าจะ4 เดือนแล้วนะครับ อ้อยมกรานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ยาที่พ่นไปแล้วนะครับ มันจะถึง หญ้าที่อยู่ตามโคนอ้อยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือแปลงอ้อยนะครับ อันนี้แปลงนี้ฉีดเมื่อเช้านะครับพ่นเมื่อเช้า พ่นเมื่อเช้า นะครับแปลงนี้มี 43 ไร่นะครับ แต่แปลงนี้กำลังฉีดตอนบ่ายเริ่มตอนบ่ายนะครับ อันนี้แปลงนี้แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง อันนี้ฉีดเมื่อเช้ามาดูนะครับ อันนี้คือ ละอองยาเห็นไหมครับ อันนี้ละอองยานะครับ ที่อยู่ใต้ต้นอ้อยนะครับ อันนี้คือโคนอ้อยเลยนะครับ อันนี้คือโคนอ้อยเห็นไหมครับ ดูนะครับ โคนอ้อยนะครับ ใต้ต้นอ้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้โคนอ้อยนะครับ เห็นไหมครับโคนอ้อย อันนี้โคนอ้อย อันนี้คือเครือที่อยู่ใต้ต้นอ้อยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้มาดู ต้นไมยราบยักษ์นะครับ เห็นไหมครับ ฉีดเมื่อเช้านะครับ เพิ่งฉีดเมื่อเช้านะครับ ใบนี้เหี่ยวลงเลยเห็นไหมครับ ใบเหี่ยวลงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ดูอันนี้เห็นชัดมากโอ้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  เห็นไหมครับ ใบนี้เหี่ยวลงเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ แปลงอ้อยเห็นไหมครับ ก็ ปัญหาของ ชาวไร่อ้อยนะครับ ช่วงฝนนะครับช่วงมีฝน ก็เจอปัญหาแบบนี้ครับน้ำเยอะ ข้างในร่องอ้อยเนี่ยรถเข้าไม่ได้แน่นอน รถเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าจะรอให้มันแห้งหญ้าก็จะแก่ก็จะ กำจัดยากนะครับ ฉะนั้นทางออกทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้คือการใช้ โดรน ฉีดพ่น ยานะครับ ก็อันนี้เป็นผลงานคร่าวๆนะครับของวันนี้นะครับ วันนี้ ก็ ยังเหลืออีกแปลงนะครับ45ไอ้35 ไร่นะครับ อันนี้ 43 ไร่ เหลืออีกแปลงหนึ่ง35 ไร่ น่าจะเป็นตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ครับผม โอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังสงสัยว่าเอ้ย ยามันจะลงถึงโคลนอ้อยไหม ก็ตรงนี้คือคำตอบ นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก KPS Drone เพื่อการเกษตรสกลนครนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ